เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผม PREWERTH นะผมวันนี้นะครับเราก็จบเกม Roblox ใน map Bee Swarm Simulator นั่นเองครับผมซึ่งเป็นเกมเป็น map แนว Simulator แน่นอนนะผมเพราะว่าเขาเขียนว่า Simulator นะผมจะเป็น แนวอื่นไม่ได้นะผมก็โอเควันนี้นะผมก็จะมาจำลองการเลี้ยงผึ้งหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะผมเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะผมว่ามันจะเป็นยังไงนี่ก็ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาที่ ในเกมใน map แล้วนะผมก็เกิดมาเนี่ยเขาจะให้กระเป๋าเรามา ซึ่งเขียนว่าศูนย์ทับสองร้อยก็คือบรรจุได้สองร้อยนั่นเองแล้วก็ที่ขุดมาหนึ่ง แล้วก็มีเสียงเพลงนะครับ ก็เราเพื่ออันนี้ก็เป็นการกดชิปล็อกนะผมด้านตรงนี้ก็น่าจะเป็นปกติแหละ โอเค มาดูที่การตั้งค่าของเขากันเลย โอ้โหการตั้งค่าของเขานั้นละเอียดมากนะผม โอเคมี การตั้งค่าที่ ลดเสียงเพลงไหม <laughs> มีแต่ปิดไปเลยนะแต่ไม่มีลดนะผมโอเคงั้นเราปิดเสียงเพลงไปเลยเนาะโอเคนะผมก็มีโค้ดให้ใส่นะผมยังไม่หาโค้ดมาใส่เลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไป ดูกันเลยดีกว่า gameplay นะผมโอเคเขาให้อ่ามีลูกศรมาตรงนี้นะผมเดี๋ยวเราจะเดินมาตรงนี้กันเลยนะครับ ก็กด C เพื่ออะไรไม่รู้นะผม อ๋อจองเป็นของเรานั่นเอง นะครับเพื่อของคนนี้โอ้โห โอ้อย่างที่นะผม อันนี้คืออะไร แผงไข่ไม่รู้นะผม เหมือนว่าเราจะต้องไปขุดอะไรสักอย่างนะผมซึ่งการขุดก็จะเป็นตรงนี้ไหม โอ้โหใช่นะผม ใช่นะครับ เฮ้ยอันนี้คือเงินนะผมแล้วก็เก็บกันไป อันนี้จะเป็นดอกไม้สีแดงนะครับโอเคแล้วก็จะขุดไปนะครับ ขุดให้มันเต็มไปเลยนะครับ ผึ้ง ผึ้งของใคร <laughs> โอ้ของคนนี้นะผมโอเค แล้วก็ขุดไปก่อนนะครับตอนนี้ เรามีเงินอยู่ห้าร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับผมเราทำอะไรได้ เราจะมาดูกันนะครับ โอเคเราขุดไปก่อนขุดไปก่อนตอนนี้ ให้มันเต็มกระเป๋าก่อนนะครับ จืบจืบ โอเคเต็มกระเป๋าแล้วนะครับ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย Open Shop เป็นการซื้อไข่ผึ้งในราคา หนึ่งพัน บาทโอเคเราไม่มีนะครับ นี่ไงโอ้ยคนนี้โอ้โหดูดูมันมันมาอ่ามาดูของเขาก่อนนะครับ อันนี้คือการเลี้ยงผึ้งเหรอผึ้งจะมาเอาน้ำหวานตรงกระเป๋าเราใช่ไหมโอเค นะครับ เหมือนว่า Open the ไข่เมนู เมนูไข่แล้วก็ หยิบไข่มาใส่อ๋อ ประมาณนี้นะครับโอเค Basic B นั่นเองก็คือ ไข่ปกตินะครับโอเค เราจะเลี้ยงตัวนี้ยังไงเราต้อง make honey ก็คืออ่าสร้างน้ำผึ้ง โดยการกด E อย่างนั้นเลยอ๋อนี่ไงผึ้งจะดูดเอาน้ำผึ้งตรงหลังเรานะครับโอเค make ไปสร้างไป โอเค อ๋อ พอเข้าใจนิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้หมดแล้วนะครับ โอเค เราจะไปต่อ เฮ้ย คนนี้ โอ้โห ผึ้งโคตรเยอะ อ้าว เยอะเกินนะครับ โอเค เราจะไปขุดต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อน้ำผึ้ง แต่เราไม่มีตังค์นะ เราก็จะมาขุด ขุดแถวนี้ ตรงนั้น เฮ้ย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  ตัวอะไรครับเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย มันได้ มันมาได้น้ำผึ้งเหรอ เฮ้ย มันได้น้ำผึ้งว่ะทุกคน ดีเลยนะ สบายเลยตอนนี้ เรามาขุดที่ทุ่ง อะไรไม่รู้สีแดงๆ แต่ขุดได้เยอะ ได้เงินด้วยเมื่อกี้ อืม ขุดไป ผึ้งเราช่วยอยู่นะผม ผึ้งเราหุยขุดได้แรงมาก ผึ้งเรา โอเค ตัวนี้เป็นเห็ด เห็ดทำอะไรได้ครับ ขุดไป โอเค ตอนนี้กระเป๋าเราเต็มแล้วนะครับ เราก็ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เป็นตั๋วแล้วก็เป็นรูปน้ำผึ้งนะ ไม่รู้เหมือนกัน ต้องมีน้ำผึ้งหนึ่งอันหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็น เออซื้อไปเลยนะผม เป็นผึ้ง ซื้อไปเลย ซื้อไข่ผึ้งไปเลยนะครับ มีเราได้ไข่ผึ้งแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ไว้ตรงนี้เหมือนกัน นี่เป็นไง ได้มาสองตัวแล้ว โอเค make honey ไปเลยนะครับ แป๊บเดียว กินแป๊บเดียวเท่านั้น แป๊บเดียวก็ เออ รู้สึกว่าจะหมดแล้ว โอเค หมดแล้วนะครับ มา เฮ้ย ยังไม่สำเร็จนะผม มันต้องรอก่อนนิดนึง โอเค มา ผึ้ง เอาน้ำผึ้งไปกินซะ ไปทำรัง โอเค จึ๊บ โอเคนะผม เสร็จแล้ว มาดูที่ shop ก่อนนะผม มาดูที่ shop กันก่อนเลยนะครับ มาสิ shop ตรงนี้มีอะไร B storage อันนี้คือ เอ่อ การเพิ่มพื้นที่ในการเก็บเหรอ ไม่รู้นะครับ โอเค เข้าไปใน shop กันเลย อันนี้คือหมวกกันน็อก <laughs> เฮ้ย Open the shop อันนี้คืออะไรใช้อยู่นะครับ อันนี้คือหกร้อยห้าสิบก็คือเป็นกระเป๋าที่ อันนี้เก็บได้ อันนี้เก็บได้สองร้อยปกติ อันนี้เก็บได้เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผม อ๋อ ที่นี่เองที่มาซื้อ เอ่อ ของใช้สินะ อันนี้แปดร้อยเป็นการขุดที่แบบแรงขุดเพิ่มขึ้นนะ หูน่าซื้อมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปเก็บเงินมาซื้อดีกว่านะครับผม เราจะเก็บเงินซื้อกระเป๋าก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ขุดได้เลย เอ่อ เก็บได้เยอะขึ้นนะครับผม เราจะได้มีเงินนะ ขุดขุดขุดไอ้ทุ่งนี้มันไม่ค่อยได้เยอะว่ะ เราต้องนี่สีแดงล้วนๆเลยนะครับ แถวนี้อุ้ยสีแดงเยอะมาก แล้วก็ขุดขุดไป เงินมันเอาที่ไหนวะทุกคน อยากได้เงินว่ะ ตอนนี้ ทำไมเขานิยมไปขุดข้างบนกันวะ ทุ่งสีขาวอย่างนั้นเลย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นอกประตูเขียนเลขห้าไว้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องมีผึ้งห้าอันห้าตัวหรือเปล่าโอเคเต็มแล้วนะผมตอนนี้น้ำผึ้งเราได้เต็มแล้วเราต้องไปเก็บผึ้งตัวกระเป๋าคนนี้เขาเท่อ๋ออันเจ็ดร้อยห้าสิบผมใส่ได้เจ็ดร้อยห้าสิบมาเราจะมาป้อนผึ้งเราดีกว่าฝั่งนี้มันจะมีหมีนะครับ โอเคผึ้งมาเอาไปคนละเออแปดสิบเลยนะเอาตัวละแปดสิบเลยงั้นเลยเฮ้ย เหมือนอะไรเมื่อกี้ โอเค เราจะลองไปหาคุณหมีดูนะครับโอเค เวลาเราให้น้ำผึ้งเราก็จะได้เงินด้วยนะครับ มาดูหมีซิหมีมีอะไรทอกหมีเออให้ฉันหมีดำนะเอออะไรไม่รู้นะครับ โอเคพูดอะไรไม่รู้นะครับเป็น quest ใช่ไหมเป็น quest อะไรอ๋อเก็บอันนี้ร้อยอันแล้วไปให้หมีหรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะครับ โอเค ขุดไปขุดไป จืบจืบ โอเคสำเร็จ นะครับสำเร็จเราต้องเอาไปส่งหมีไหมอันนี้คือหมีอีกตัวใช่ไหม Mother Bear แม่ของหมีตัวนั้นนะผม โอเคมี quest ใหม่มาอีกแล้ว อ่า to level สอง อ่า feed and to your bear คืออะไรวะ ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราขุดให้ครบสองร้อยก่อน เราจะได้เอาไปให้หมีแล้วก็เอาไปให้ผึ้งเลยทีเดียวนะ โอเค จืบจืบโอเคเต็มแล้วนะครับ มาเอามาให้หมี เอาไปคืน เป็นไงให้สองร้อยเอ่อน้ำผึ้งเลยนะนี่สองร้อยน้ำผึ้งโอเคเรามาดูที่ตรงนี้กันเถอะ เฮ้ยตรงนี้เป็น shop ที่ซื้อ พวกนี้ได้นะครับ มาดูที่อันนี้ต้องใช้หนึ่ง tick หนึ่ง tick มันคืออะไรหนึ่ง tick มันเอาตรงไหนนะ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้นะผมโอเคเรามาป้อนน้ำผึ้งดีกว่า นี่ป้อนไปเลย แป๊บเดียวนะผมแป๊บเดียวก็เสร็จนะ หรือรอแป๊บหนึ่งนะผมนี่มีเงินแปดร้อยแล้วนะผมตอนนี้ หมุนไป โอเคมาเดี๋ยวเราจะไปเก็บ ที่ใส่น้ำผึ้งอีกนะผมไปเก็บที่ใส่น้ำผึ้งดีกว่าดูซิมันจะดีขึ้นขนาดไหนแต่ไม่รู้ว่าเงินพอไหมนะมันจะอันละพันหรืออะไรหกร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ก็ห้าพันโอเคเอาหกร้อยห้าสิบก่อนแล้วกันนะครับเงินน้อยนะครับนี่เจ็ดร้อยห้าสิบเป็นไงใหญ่กว่าเดิมนะผมเก็บได้เยอะกว่าเดิมดูคนนี้เขาเอาที่ขุดดิโหเท่จังเลย เท่เกิน ตรงนี้เป็นใบไม้เราขุดได้อะไรวะ ไม่รู้นะครับเฮ้ยเหมือนมีเมล็ดอะไรไม่รู้ นี่ ได้แล้วนะครับอุ้ยคนนี้เขาขุดแรงมาก เฮ้ยเลเวลอ่า เลเวลไอ้นี่ผมอัพแล้วนะผมเป็นเลเวลสองก็คือเลเวลไอ้พวกอ่าผึ้งผมอัพเป็นเลเวลสองแล้ว quest ของคุณแม่หมีก็สำเร็จแล้วนะครับไปอันนึงนะเหลืออีกอันนึงเฮ้ย จัดการมัน เฮ้ย เฮ้ย เก็บเก็บเก็บ <laughs> เป็นไงล่ะ สายโดอย่างผม <laughs> นี่ อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้จะเกิดอีกในสี่นาที โอเค มันเป็นแบบ เออ น่าจะเป็นบอสตรงนี้ <laughs> โอเค เรียกได้ว่าบอส นี่ ขุดไป ขุดไป ขุดอย่างเดียวนะผม ตรงนี้มันเป็น เอ่อ ดอกไม้แฝดนะ ไม่รู้ว่ามันได้เยอะกว่าปกติตรงไหนนะ อ๋อ ได้เยอะกว่านะครับ มั้งนะ เออ <laughs> ช่างมันแล้วกัน มาเราขุดไปดีกว่า มีหน้าที่ขุดอย่างเดียวนะผม เป็นเกม simulator นะผม ก็ ขึ้นชื่อว่า simulator แล้วแน่นอนว่า เฮ้ย ทำไม เออผึ้งเราไปตรงนู้นวะ น่าจะหิวนอนแล้วนะผม น่าจะง่วงนอนนะ เออ โอเค ขุดไป จืบจืบโอ้โห แป๊บเดียวเต็มนะผม ปึ๊บ โอเค เต็มแล้ว นะ เราจะเอาไป เก็บไว้นะ เอาไปให้ผึ้ง ทำน้ำผึ้งกัน อันนี้คือขนมใช่ไหม สตรอเบอรี่ โอเค ต้องเลี้ยงผึ้งอย่างนี้นะครับ <laughs> โอเคนะผม มา เอาน้ำผึ้งไปทำรังซะ เอาน้ำผึ้งไปทำรัง basic bee น่าจะเป็นผึ้ง basic นะครับ แบบ basic โอเค เฮ้ย ได้เงินเยอะเลยนะ รอบหนึ่งก็ได้เงินเยอะนะผม เพราะว่า ช่วยกันนะ ช่วยกัน โอเค ตอนนี้หมดแล้วนะผม เราจะไปดูที่ขุดกันนะผม ที่ขุดมัน กี่บาทวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เราต้องไปดูที่ขุดกันนะครับ เพราะว่า เฮ้ย quest คุณแม่หมีสำเร็จแล้วนะผม เดี๋ยวเรามาดูที่ขุดกันก่อน เดี๋ยวเราจะไปส่ง quest คุณแม่หมีกันนะครับ โอเค มาดูที่ขุดครับ มาดูที่ขุด นี่ไงแปดร้อยเองครับ อันนี้สองพันโอเค เราใช้แปดร้อยก่อนนะครับ นี่เป็นไง ผึ้งเรามีหน้า happy ด้วย โอเค เราจะไปส่ง quest คุณแม่หมีกันนะครับ หุยหุยผึ้งไข่วะทำไมเยอะแยะขนาดนั้นวะ เฮ้ยเขามีร่มด้วยวะทุกคน เฮ้ย เสียงอะไร ไม่รู้นะผม อ๋อ ปืนใหญ่ อ๋อ ตรงนี้มันจะยิงไปตรงนู้นนะครับ อืม เฮ้ย ทำไมอะไรตัวข้างๆ <laughs> อะไรตัวข้างๆตรงนั้นวะ อยู่ตรงนี้เหมือนอะไรสักอย่าง เฮ้ย ขุดแล้วได้ของนะผม เฮ้ย ขุดเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ดีไปเลยนะครับ ขุด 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 ต้องใช้ชิปล็อกนะผม ค่อย อ่า แม่นกว่าเดิม ครับ พื้นตรงนี้ขุดเลยนะครับผม นี่ ได้อะไรไม่รู้นะครับผม แต่เราขุดอย่างเดียว ได้มันก็ดีนะครับ โอเค ขุดไป นี่ มาส่ง quest คุณแม่หมีกันเถอะ นี่ เป็นไง โอ้โห ได้เยอะเลยนะครับ ตรงนี้คืออะไร shop เหมือนกันนะผม ซื้อน้ำผึ้ง หรือซื้ออะไร อ๋อ ซื้อที่ไปป้อนหมี เอ้ย ป้อนไอ้นี่ใช่ไหมป้อนผึ้ง ต้องต้องซื้อไปป้อนผึ้งด้วย แต่เรามีแล้วอ่ะ เรามีเยอะเลยนะ เราขุดเอานะแถวนี้ นะครับ เดี๋ยวเราดูก่อน นี่ตรงนี้เป็นใบไม้เราก็ขุดไป เพื่อมีอะไรดีๆ นี่ไง ขุดปุ๊บเจอปั๊บเลยนะ ขุดไปขุดไปนะครับ มาขุดให้มันเต็มเจ็ดร้อยห้าสิบเลยแล้วกัน เฮ้ยผมมี ผมเพิ่งสังเกตผมมีเงิน เจ็ดพัน แล้วทุกคน เฮ้ย มีเงิน เจ็ดพัน ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ เนี่ย น่าจะเป็น quest คุณแม่หมีนะครับ เราเลยได้ เจ็ดพัน เลยนะครับ ผมก็งงเหมือนกันนะ เพิ่งสังเกตนะครับ มา เดี๋ยวเราอีก ห้าสิบเก้า วิบอสจะเกิดนะ เดี๋ยวเราไปเอ่อให้หมีอันนี้ก่อนนะครับ ไปเอ่ออ่าส่งน้ำผึ้งเออ อันนี้บิสกิตไป นี่เลเวลอันนี้ก็ up ไป เฮ้ยใส่หมดเลยเลย ใส่หมดเลยเลย โอเค นี่ผึ้งเราก็เลเวลสูงขึ้นนะผมเลเวลสามแล้วก็เลเวลสี่นั่นเอง นะครับ นี่ผมมี trigger หนึ่งอัน โอเค มา เอาน้ำผึ้งไปซะ เอาน้ำผึ้งไปเยอะๆ จะได้มีเงินเยอะๆนะผม เพื่อที่เราจะไปซื้อของกันนั่นเอง นะครับ ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่ง ticket นะผม ซึ่งเราไปเออมันจะมีตรงเนี่ยที่มันใช้หนึ่ง ticket สมสมผึ้งหรืออะไรไม่รู้นะครับ โอเค เรามีเงิน แปดพัน แล้วนะครับ เราจะมาดูตรงนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่านะ ที่เราเห็นตอนนั้นก็คือใช้หนึ่ง ticket เพื่อสุ่มใช่ไหม unit เอ่อ use เอ่อผมต้องการน้ำผึ้งในต้องมีน้ำผึ้งในขวดโหลเลย เดี๋ยวผมไปซื้อที่ขุดใหม่ก่อนนะ เพื่อที่มันจะได้เร็วกว่าเดิมนะทุกคน เพื่อที่เราจะได้แบบขายรัวๆนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรครับ ครับคืออะไรวะไม่รู้นะครับ มาซื้อที่ขุด มาซื้อที่ขุดนะครับ ที่ขุดห้าพันเลยเป็นไง แล้วก็ที่ใส่เป็นไงที่ใส่ได้เอออันไหนไหมไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นหมวกเป็นอะไรไม่ได้นะโอเค แล้วที่ขุดใหม่แล้วนะผมเป็นเอ่อแม่เหล็กนั่นเองนะผมเดี๋ยวเราลองขุดดูนะผมว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนนะครับจืบจืบโหได้ทีละยี่สิบเลยนะ เฮ้ยดีเลยทุกคนจะได้แบบเร็วขึ้นไง เรามาขุดตรงนี้ดีกว่าดอกไม้สีแดงนี่ไงบอส บอสบอส โจมตีมันผึ้ง ผึ้งโจมตีแมงตับเต่า แมงตับเต่า แมงตับเต่าตีไป ตีไป นี่ผมมีหลอดเลือดไหมมีนี่หว่า โอเค นี่เป็นไงฮ่าฮ่า ฆ่าได้อย่างง่ายดายนะผมแล้วก็ฟาร์มเร็วขึ้นนะเพราะว่าเรามีเอ่อที่ขุดใหม่แล้วนะไปเลย นะครับผึ้งมาเลยนะครับผมผึ้งของเรามาป้อนเลยทีนี้นะครับผม มีสตรอเบอรี่อีกอันนึงเอามาป้อน จืบ จืบนะครับ นี่เลยขายน้ำผึ้งไป ขายไปขายไป จืบ เอาผึ้งเราหลับครับผึ้ง ผึ้งเราหลับอยู่นะครับผึ้งเราทำไมมันหลับอ่ะ มันเป็นไรวะ โอเคมาแล้วผมตื่นมาแล้ว มาทำงานกันซะ อย่าเผลอหลับอย่าอู้งานดิ <laughs> โอเค กินน้ำผึ้งไปนะครับ นี่เงินเราก็เพิ่มเรื่อยๆนะผมทีละร้อยทีละร้อยนะครับผมว่ามาซื้อรังผึ้งอีกสักรังมาซื้อรังผึ้งอีกสักรังนะครับ โอเค ซื้อรังผึ้งอีกสักรังนี่ราคารังผึ้งมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่สองพันห้าร้อยต่อไปก็ สี่พัน นะครับผมแพงขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เออค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะโอเคเราได้ผึ้งมาสามตัวแล้วผึ้งเรา happy เลยนะผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะผมจุกรู